สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ วันนี้เฮามาพ้อพี่เตยนะครับ ที่เลี้ยงฟาร์มหนูนะครับ หลังจากที่ให้กินไคโตซานนะครับ ทดลองมาประมาณจักเดือนนะครับพี่
ประมาณเดือนกว่าสิเข้า 2 เดือนนี่แหละครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมรบกวนเบิ่งหนูบ่อที่เลี้ยงเนี่ยครับ
ครับผม
สองบ่อนี้เนาะครับเนาะ เลี้ยงคือกัน แต่ว่าบ่อนี้ บ่อนี้เนาะครับเนาะ
บ่อนี้ให้กินครับผม
บ่อนี้ให้กิน
บ่อนี้บ่ได้ให้กินครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเบิ่งหนูได้บ่ครับพี่
เบิ่งหนูบ่
ครับผม
ครับ
อ๋อ อันนี้นะครับนี่ อ๋อ อันนี้กินได้ก็แยกบ่อบ่ครับพี่
แม่นครับ แยกครับ ให้ผสมกับน้ำครับผม
ครับ วันนี้พวกปัญหาต่างๆนี่ พวกเป็นโรค พวกกินมูล พวกหยัง เฮาลดลงบ่ครับ
ก็ลดลงครับ ก็เห็นแตกต่างอยู่ครับ ปัญหาก็ขนตัวนี้ก็สีบ่ค่อยสีงามปานใดนะ
โอ้ ต่างกันขนเลยบ่ครับ
แม่น สีขนสิแตกต่างกัน
นี่เนาะครับเนาะ
ลายครับผมตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้กินเนาะครับเนาะ
กินครับ ออกดำๆนิดหน่อย ออกเหลี่ยมๆนะ
โอเคครับ กินโดนบ่ครับพี่ จั่งเห็นอาการแบบว่าดีขึ้นหรือจั่งใดครับ
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ อาการที่เปลี่ยนไปนี่คืออาการแนวใดครับ
อาการคือสีขนนี่ก็คือเหลี่ยมขึ้นมานะ ออกดำๆขึ้นมา
เหลี่ยมขึ้นมาดำๆเนาะครับเนาะ
ครับ ก็คือผมก็บ่ค่อยสังเกต เพราะว่าเพิ่งมาสังเกตตอน 2 อาทิตย์นะครับ
อ๋อครับ น้ำหนักเพิ่มขึ้นบ่ครับ
น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นครับผม
กินนี้นะครับเนาะ ไคโตซานนี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอเคครับพี่ บัดนี้ผมรบกวนพี่เบิ่งน้ำหนักหนูได้บ่ครับ ที่ว่าแยกมาจากบ่อนี่นะครับ
อ๋อ ตัวแยกมาสิมาไว้ขายครับตัวนี้
อ๋อครับ เดี๋ยวผมขอเบิ่งน้ำหนักหนะครับพี่
น้ำหนักนะครับเนาะ
ครับผม โอ้ จักเดือนครับเนี่ย
นี่หนู 3 เดือนครับ ก็ประมาณ 3 เดือนกับ 3 กว่าๆนี่แหละครับผม
เบิ่งขนนะครับนี่ครับ นี่ขนสีงาม จักขีดครับพี่
7 ขีดครับ
อ๋อ 7 ขีดนะครับ อันนี้คือพร้อมขายเลยไหมครับเนี่ย
แม่นครับผม
ดูครับ ขนสวยนะครับ กินอาหารเยอะครับ
6 ขีด 7 ขีดขายครับ
ครับผม อันนี้ผมเบิ่งตัวบ่ได้กินนะครับพี่
ตัวบ่ได้กินเนาะ
ครับ ว่าคือเป็นแต่เอาไปขั่วให้ตัวนี้
ตัวบ่ได้กินบ่
อันนี้คือ 3 เดือนด้วยกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ตัวบ่ได้กินครับผม
อันนี้คือหนู 3 เดือนนะครับ ไล่เลี่ยกันนะครับ ที่บ่ได้กินไคโตซานนะครับ อันนี้จากความจริงจากเจ้าของฟาร์มเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือบ่ได้กินไคโตซานนะครับ สิหนักอยู่ประมาณ 4 เกือบ 5 ขีดนะครับ อันนี้คือขายได้คือกันแม่นบ่ครับ
ขายได้คือกันครับ แต่ว่าเฮาด้วยราคาเนาะ เขาขายเป็นน้ำหนักนะ
อ๋อ ครับผม เขาขายโลจักบาทครับ
ตอนนี้ก็โล 200 ครับ
โลละ 200
ก็ตกอยู่ขีดละ 20 บาทครับ
โอ้ ครับ ลดพวกปัญหาจาก มันเคยมีโรคบ่ครับ
ก็ตอนบ่ทันเคยกินน่ะก็มีอยู่เลยครับ อ๋อ ก็มีขนโลนแหน่ มีอันนี้แหน่นั่นนะครับ
อ๋อ ครับ วันนี้คนเขาไปกินแล้วเขามีบอกต่อบ่ครับว่าไขมันลดลง พวก
เขาก็ว่าเขาเคยไปซื้อ เขาเอาไปกิน เขาว่ามันก็ดีกว่ารอบก่อนนะ รอบก่อนไขมันมันหลายนะครับ
อ๋อ ครับ
แม่น ตัวนี้ก็ว่ามันเนื้อมันหลายนะ
โอเคครับ วันนี้พี่สิบอกต่อหรือจั่งใดบ่ครับ พวกค่าชาวเกษตรคือกัน พวกเลี้ยงฟาร์มหนูฟาร์มหยังนะครับ
อ๋อครับ ก็อยากลองให้ซื้อไปใช้เบิ่งเด้อครับ เพราะว่าก็เห็นผลดีอยู่นะครับ
โอเคครับ อันนี้คือเจ้าของฟาร์มการันตีเลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับ วันนี้บ่รบกวนพี่เตยเนาะครับ
ครับผม
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผมครับ อันนี้เป็นไคโตซานนะครับ สามารถกินได้ทุกสัตว์ทุกชนิดนะครับ ป้องกันโรคได้ทุกโรคนะครับ เช่น พวกโรคลัมปีสกิน หรือว่าโรคเท้าเปื่อยในหมูนะครับ หรือว่าในวัวนะครับ หรือว่ากับหมูนะครับ ป้องกันโรคได้ดีเลยนะครับ อันนี้คือที่หนูที่กินนะครับเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ